สวดมนต์บทไหนบ้างที่เปลี่ยนชีวิตนะคะ บอกเลยค่ะยูกินะคะแอดมินบ้านโคตรรวย ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไป สี่ถึงห้า ปีนะคะยูกิเป็นคนหนึ่งที่เคยชีวิตติดลบมากๆนะคะ เป็นโรคซึมเศร้าค่ะ เกือบที่จะฆ่าตัวตายด้วยนะคะ แล้วก็เป็นหนี้สิบล้านนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยชีวิตคือดิ่งลงเหวมากนะคะ แล้วยูกิฟื้นตัวจากการที่สวดมนต์ไหว้พระ แล้วมีบทไหนบ้างที่เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ยูกิสวดจริงๆเลยนะคะ อย่างแรกค่ะให้เราบูชาพระรัตนตรัยก่อนนะคะ ขอขมากรรมพระรัตนตรัย อย่างที่สองค่ะก็คือถือศีลสมาทานศีลห้า แล้วก็สามค่ะคาถาเงินล้าน สี่ตามด้วยคาถามหาจักรพรรดินะคะ แล้วก็คาถาปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากชนะศัตรูหมู่มารนะคะ ให้สวดคาถาชินบัญชร แล้วก็คาถาพาหุงเสริมไปด้วยค่ะ และที่สำคัญมากๆนะคะ เราต้องขอขมากรรมด้วย วันนี้อุทิศบุญให้เทวดาประจำตัวด้วย แล้วก็ขอขมากรรมด้วย เพราะเหมือนเราได้บุญแล้วอ่ะ ถ้าเราไม่อุทิศบุญให้เทวดาประจำตัวเราเวลาที่เกิดอะไรขึ้น ท่านก็ไม่ได้มีพละกำลังที่จะช่วยเราได้ เพราะในตัวทุกคนนะมีเทวดาประจำตัวอยู่แล้วนะคะ และวันนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่เคยขอขมากรรมเลยให้ขอขมากรรมเจ็ดชั่วโคตรนะคะ แล้วก็อุทิศบุญให้เทวดาประจำตัว ซึ่งในหนังสือสวดมนต์ของบ้านโคตรรวยนะคะทำไว้ให้แล้วเรียงไว้ให้แล้วว่าต้องสวดบทไหนบ้างนะคะ เพราะว่าทำออกมาเพื่อสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วทำความดีนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ มีบทขอขมากรรมเจ็ดชั่วโคตรมีหลายบทมากที่ไม่ได้มีทั่วไปนะคะ มีสำหรับบ้านโคตรรวยเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครอยากบูชาหนังสือสวดมนต์ที่เปลี่ยนชีวิตการขอขมากรรมเจ็ดชั่วโคตรอยู่ในนี้แล้วนะคะ ขอขมากรรมพ่อกับแม่เปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆ ใครอยากบูชาสามารถทักแอดมินบ้านโคตรรวยได้เลยค่ะ